อย่ามาปักแข็งกับฉันนะ พูด ใครส่งแกมา บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ต่อให้ฉันต้องตายฉันก็ไม่บอกแกหรอก ว้าว ดีใจมากเลย ฉันไปตลาดเมื่อเช้านี้ ได้ใช้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยเจ้า นี่มันครึ่งหวีหรือหวีครึ่งกันแน่วันนี้นี่นะ ถ้าจะให้ผมสันนิษฐานแล้วก็ ผู้ชายคนนี้เขาต้องรีบไปโรงพยาบาลอย่างแน่นอน คุณหมอครับ คุณหมอครับ มีอะไรให้หมอช่วยหรือจ๊ะ เหล็กเสียบดากผมครับ พี่ครับพี่ครับ ผมว่ารถของพี่เนี่ยจอดทิ้งมานานแล้วใช่ไหมครับ ก็ไม่นะทำไมเหรอ คือปวกแทะบ่อรถพี่ไปเกือบหมดแล้วนะครับ และนี่คือหน่วยจู่โจมพิเศษที่มีการฝึกมาเป็นอย่างดี และถ้าหากว่ามีใครใส่เสื้อสีแดงวิ่งผ่านหน้ามาแล้วก็ <laughs> โดนจู่โจมอย่างแน่นอน ชีวิตคนเรามันก็เหมือนรองเท้าดีๆนี่เอง <laughs> มันเป็นยังไงล่ะครับหัวหน้า เหมือนกันเกินก็เดินลำบาก ต่างกันมากก็ไปไม่ไหว ต่างคนต่างดี ต่างคนต่างไป คู่ที่ตรงใจคือคู่ที่ไปกันทน โอ้ว้าว มันสุดยอดมากเลยจอร์จตั้งแต่ที่ฉันอั้นตดมา1 ปี พอตดทีก็เป็นพุไฟอย่างนี้นี่แหละนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ นี่มันไม่ใช่ความสามารถเฉพาะตัวของฉันหรอกนะ แต่มันเป็นวิธีเอาตัวรอดจากผึ้งงี่เง่าพวกนี้ต่างหากล่ะ ถ้าเกิดว่าฉันขยับตัวเมื่อไหร่แล้วก็ ไข่ของฉันก็จะกลายเป็นไข่ไดโนเสาร์อย่างแน่นอน เย้ เจอแล้วหลังจากที่เดินตามหามานาน เมียบอกให้ซื้อหมูนุ่มกลับบ้าน และนี่ก็คงจะนุ่มพอสำหรับอาหารมื้อเย็นนี่แล้วสินะ หลวงพ่อเจ้าคะ เลขงวดนี้ดิฉันขอ3ตัวตรงไปเลยนะเจ้าคะ แต่ถ้างวดนี้ไม่ถูกแล้วก็ลูกก็จะเผาแล้วนะเจ้าคะ กัปตันอเมริกาเผยมาแล้วว่า เขาไม่เพียงคนเดียวที่ถูกแช่แข็งมาเป็นเวลานาน ยังมีเด็กอีกคนหนึ่งที่ถูกแช่แข็งเหมือนกับเขา และเด็กคนนั้นก็ยังคงติดอยู่ในตู้แช่แข็ง ใช่เด็กคนนี้หรือเปล่า มันเป็นเด็กข้างบ้านของผมเองแหละ มันมีชื่อว่าไอ้แดง ลูกตาขาวยายเขียว นี่ วันนี้ซื้อจักรยานมือสองมา1คัน มีโปรโมชั่นซื้อ1แถมอุปกรณ์กันขโมยให้อีก1รัง รับรองว่าใครขโมยแล้วล่ะก็ มันจะร้องเลยล่ะ สัญญาณการขโมยร้องเหรอ ขโมยนี่แหละจะร้อง โอ้ไม่นะ เอาซะผมเกือบตกท่อระบายน้ำเลย นี่เจ๊ขอร้องล่ะ วันหลังเปลี่ยนถุงผ้าลายอื่นนะ เป็นห่วงความปลอดภัย ความปลอดภัยของผู้หญิงใช่ไหมครับ ของผมนี่แหละ นี่คือสมองผมตอนเด็ก2 บวก 2 เท่ากับ 4 4 คูณ 4 เท่ากับ 6 โคตรง่ายเลย และนี่สมองผมตอนนี้ พยายามนึกว่า7 คูณ 8 เท่ากับเท่าไหร่วะ วันนี้ฉันมีสูตรเคล็ดลับง่ายๆในการปอกหัวหอม โดยที่ไม่ต้องร้องไห้อีกต่อไป เดี๋ยวนะ นั่นมันใช่หน้ากากเชื่อมเหล็กของฉันใช่ไหมเนี่ย วายพริกโคตรสกปรกเลย ไม่ล้างอะดิ พริกขี้หนู
พูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าทรงผมเด็ดหลอกนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันกล้วยชัดๆ และตรงปากมันก็ออกมาอีกหนึ่งหวีแล้ว อะไรครับเนี่ย ก็บอกช่างไปแล้วนะว่าต้องการทรงพลัง อ้าว นี่มันก็พังเหมือนกันนี่ พังอะไรวะ พังพลาดไง และเมื่อพูดถึงในการวาดนกในวิชาศิลปะสำหรับผมอ่ะ โอ้ไม่ อันนี้แหละใช่เลย โอ้ นี่คือไมโครโฟนที่ไว้สำหรับเรียกสามีกลับบ้าน และถ้าหากใครยังไม่รีบกลับบ้านแล้วก็ต้องได้เห็นดีกันแน่ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี